เชียร์หน่อย เชียร์คันขาว
เฮ้ยอย่าล้ำเส้นอย่าล้ำเส้นถอยไปถอยไปล้ำเส้นแล้วเฮ้ยเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า ล้ำเส้นได้ยังไง เท่ากันเท่ากันเดี๋ยวเปรียบกันด้วย
ใหม่ใหม่ใหม่
อ้าว ไปดูสัญญาณนะ
โอ้โหเครื่องเสียงบัดหม้อ
เอ็ดวิน เนี่ยมันจะเป็นของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือว่าชนะ แต่ถ้าชนะนะ คุณจะได้เธอด้วย
แกจะต้องชนะ ฉันจะต้องชนะ
หน่วยใกล้เคียง หน่วยใกล้เคียง มีรายงานการฆาตกรรมที่ หนึ่งแปดเจ็ด ร้านเหล้าบาลาเคียน ขอให้รีบไปยังที่เกิดเหตุด่วน
ฉันรู้มาว่าตำรวจจะแห่กันไปที่หนึ่งแปดเจ็ดในเกลนเดลเราปลอดภัยแล้วขอย้ำเราปลอดภัยแล้ว
ได้
แข่งได้เลย
ตกลง
ไป
ต้องอย่างนี้สิวะ
อุ้ยหมอนั่นเร็วชะมัดเลย
ไปเลยวิ่งมันให้กระจุย
ขั้นที่หนึ่งสมบูรณ์
ไม่ โมนิก้า
คำเตือนอันตราย
เงียบนะ
ยอดไปเลยเพื่อน
เยี่ยมมากสุดยอด เจ๋วจริงเพื่อน สุดยอดเลย
มันมากมันมาก
นี่สิ่งที่นายต้องการเอาไปเลย
เยี่ยมไปเลย
น้ำมันแข่งสเก็ตบอร์ดมาเยอะเนี่ยเข้าใจที่พูดมา
น้องฉันเป็นคนเก็บเงิน นับด้วย อืม เธอคือถ้วยรางวัลของฉัน
เฮ้โมนิก้าว่าไงสัญญาที่ว่า
มีปัญหาอะไรไอ้มืดแกแพ้ราบคาบเลย
โอ้ยโอ้โห
บาดใจ
ไม่ตายซะเฮ้ยสะใจเว้ยสะใจเว้ย
ไปไป
ไงไหนบอกว่าจะชนะไง
ไหวไหมเนี่ย นึกว่าจะแรง ได้แค่รอ
สนุกไหมเพื่อน
เป็นไงเครื่องมีปัญหาแล้วสิเพื่อนฝูงใช่ไหมเนี่ยฮะ
โง่
นายยิ้มอะไร
ฉันเกือบชนะนาย
นายเกือบชนะฉันเหรอ นายไม่มีทางชนะฉันหรอกไม่มีทางชนะรถนายด้วย นายน่ะเปลี่ยนเกียร์ก็ช้าแถมใช้คลัตช์ยังไม่เป็นด้วย
โอ้
แต่นายก็ยังโชคดีที่ไนตรัสไม่ทำให้ท่อไอดีระเบิด เนี่ยนะเขาเกือบชนะฉัน
ใช่ พูดออกมาได้
ทีนี้ฉันกับนักวิทยาศาสตร์จอมเพี้ยนต้องถอดเครื่องออกแล้วก็ต้องเปลี่ยนวงแหวนลูกสูบใหม่ด้วย
โอ้ยเสียของไหม
ลองถามนักแข่งคนไหนก็ได้ มันไม่สำคัญหรอกว่าจะชนะแค่นิ้วเดียวหรือว่าหนึ่งไมล์ ชนะก็คือชนะ